สวัสดีครับผม วันนี้พบกับเซลล์พจน์โตโยต้านครธนสาขาเทพารักษ์สมุทรปราการนะครับ เซลล์พจน์ประจำอยู่ที่นี่ วันนี้มีรถเติมเข้าสต็อกหนึ่งคันครับผมก่อนจะพาจัดทรงแต่งหล่อเนี่ยจะมาแนะนำแคมเปญสำหรับคุณลูกค้านะครับที่กำลังมองหารถกระบะสี่ประตูไว้ใช้งานช่วงปีใหม่เดินทางไกลนะครับ ไปพบปะครอบครัวนะครับ หรือว่าท่องเที่ยวสถานที่ต่างๆเนี่ยแนะนำเจ้าคันนี้เลยครับกระบะ Revo สี่ประตูนะครับ ตอนนี้เซลล์พจน์จัดโปร ไม่ว่าจะเป็นรุ่น สองจุดสี่ Mid หรือว่า สองจุดสี่ High นะครับ หรือว่าถ้าสนใจในส่วนรุ่นอื่นๆ Entry หรือ โฟร์ Wheel ก็ทักถามมานะครับ หรือว่ารุ่น Rocco เนี่ย ก็จัดโปรดอกเบี้ยถูกมากครับ ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ผ่อนนานถึง เจ็ดสิบสอง เดือน ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของรุ่น Mid เกียร์ธรรมดาหรือออโต้นะครับ หรือว่ารุ่น High เกียร์ธรรมดาออโต้สำหรับรุ่นนี้รุ่น Mid สีขาวนะครับ ราคาอยู่ที่ เก้าแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน บาท ลูกค้าดาวน์เริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ สองแสนห้าหมื่น กว่าบาทนะครับ ก็รับไปเลย ซื้อผ่อนเหมือนซื้อสดครับ ซื้อผ่อนเหมือนซื้อซื้อสด ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ไม่ว่าจะผ่อน สี่ ปี ห้า ปี หรือ หก ปีนะครับ ผ่อนกันยาวๆเลย ถ้าเกิดลูกค้าต้องการผ่อนมากกว่านั้นไม่ว่าจะเป็น เจ็ด ปีนะครับ หรือจะดาวน์ สิบ สิบห้า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เซลล์พจน์ก็มีดอกเบี้ยพิเศษให้นะครับ ตั้งแต่ ศูนย์จุดห้าเก้า ถึง หนึ่งจุดเก้าเก้า นะครับ ก็ทักถามโปรมาได้เลย เดี๋ยวมาชมกันว่า สองจุดสี่ Mid เนี้ย เซลล์พจน์มีอะไรแถมให้ลูกค้าไปบ้าง แล้วก็อุปกรณ์มาตรฐานจากโรงงานเนี่ยมีอะไรบ้างสำหรับ สองจุดสี่ Mid Prerunner สี่ ประตูราคา เก้าแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน บาทสำหรับสีขาว สีดำ สีเทาดำ บรอนซ์เงินนะครับ ราคาอยู่ที่ เก้าแสนแปดหมื่นหนึ่งพัน บาท เพิ่มขึ้น เจ็ดพัน บาทนั่นเองนะครับ รุ่นนี้นะครับเป็นรถยูโรไฟว์นะครับ เป็นรถยูโรห้าเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือผ่านมาตรฐานไอเสียไอเสียยูโรห้า มีตัวขับกรองไล่ไอเสียนะครับ เมื่อเจอเขม่าวควันที่เยอะนะครับ เราก็จอดรถสามารถกดไล่ไอเสียได้เพื่อให้เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะครับ แล้วก็เครื่องยนต์เนี่ยเป็นเครื่องยนต์มาพร้อมกับ สองจุดสี่ ลิตร หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะครับ ประหยัดน้ำมันนะครับ ถ้าสังเกตด้านหน้าก็คือกระจังหน้าเนี่ยจะเป็นแบบมินิ Rocco แบบเดิมๆนะครับ มาพร้อมกับเซ็นเซอร์มุมกันชนนะฮะสองจุดด้วยกัน แล้วก็ไฟหน้าจะเป็นแบบโปรเจคเตอร์ครับผม พร้อมไฟ daylight นะฮะ ก็เรียกว่าหล่อมาจากโรงงานอยู่แล้วนะฮะ ในส่วนตรงนี้นะครับ ปกติแล้วเนี่ยเซลล์พจน์จะมีชุดผ่อนแรงฝากระโปรงด้านหน้าแต่ให้ลูกค้านะฮะ แล้วก็มาดูดีไซน์ด้านข้างครับผม ก็จะเป็นในส่วนของล้อลอยขนาด สิบแปด นิ้วครับ แล้วพร้อมระบบความปลอดภัยรักษาเสถียรภาพตัวรถนะครับ ออกตัวบนทางลาดชันนะครับ ควบคุมการทรงตัวของตัวรถ เอ แล้วก็ป้องกันล้อล็อกและก็เสริมแรงเบรกกระจายแรงเบรกมาครบเลยครับ กระจกมองข้างก็มาพร้อมกับไฟเลี้ยวกระพริบนะครับ สามารถพับและพับเก็บไฟฟ้าฟังก์ชันเนี่ยเราต้องสั่งการเองนะครับ แล้วก็มีซุ้มล้อมาให้เรียบร้อยแล้วนะฮะ แล้วก็พร้อมมากับบันไดด้านข้างนะครับ มือจับจะเป็นแบบโครเมียม ของแถมเซลล์พอดแถมให้ในส่วนของเบ้ารองมือจับนะครับ แล้วก็ฟิล์มไฮคูเซรามิกครับผม ดูภายในห้องโดยสารกันครับ รุ่นนี้มีการปรับปรุงเปลี่ยนใหม่ในส่วนของเครื่องเสียงนะครับ จากเดิมขนาด แปด นิ้วนะครับ รุ่นยูโร ห้า รุ่นใหม่ล่าสุดเนี่ยเครื่องเสียงขนาด สิบจุดสองห้า นิ้ว พร้อมระบบสัมผัสนะครับ แบบหน้าจอทัชสกรีนใช้งานง่าย รองรับ Android Auto แล้วก็ Apple CarPlay นะครับ แล้วก็เกียร์ก็จะเป็น หก สปีดเช่นเดิมนะครับ ถุงลมมีด้วยกัน สาม ใบปลอดภัยทั้งผู้โดยสารตอนหน้านะครับ ด้านหลังก็กว้างขวางสะดวกสบายเบาะรุ่นนี้เป็นเบาะหนังนะครับ พร้อมกับในส่วนของพนักแขนแล้วก็ตัววางแก้วนะครับ แล้วก็เบาะปรับแยกอิสระ หกสิบ สี่สิบ นะครับกรณีต้องการเนื้อที่วางของเพิ่มเติมก็สามารถพับยกขึ้นมาได้นะครับ เอกลักษณ์ของรุ่น Revo ลำโพงก็มีให้ด้วยกันถึง สี่ จุดด้วยกันนะครับ รุ่นนี้ ถังน้ำมันรองรับ แปดสิบ ลิตรครับ บี เจ็ด ดีเซลปกตินะฮะรองรับไฟท้ายนะครับ รุ่นนี้ก็จะเป็นแบบไฟ แอล อี ดี นะครับ หมายเลขสาม เรียกว่าไฟส่องสว่างชัดเจนนะครับมามาพร้อมกับกันชนด้านหลังนะครับ เรียบร้อยแล้ว แล้วก็พร้อมระบบความปลอดภัยนะครับ มีเซ็นเซอร์ให้ถึง สี่ จุดด้วยกันนะครับ เซ็นเซอร์ สี่ จุด แล้วก็มากไปกว่านั้นก็มีกล้องมองหลังให้ด้วยครับผม ตรงนี้เซลล์พจน์ก็จะจัดของแถมในส่วนของกระบะ liner ให้ลูกค้านะครับ ติดตั้งกระบะ liner ของศูนย์แท้นะฮะอ่า แต่ตอนนี้รถเพิ่งเข้าสต็อกนะฮะ เดี๋ยวก็ประมาณติดตั้งอุปกรณ์ก็ใช้เวลาประมาณ สองถึงสาม วันก็จะเสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของปลายท่อสเตนเลสนะครับ ติดตั้งให้ มาดูดีไซน์ด้านข้างกันครับ อ่า มาดูฝั่งคนขับเลยครับผม รุ่นนี้เบาะจะเป็นปรับไฟฟ้าแล้วนะครับ เบาะไฟฟ้าปรับทิศทางใช้งานง่ายนะฮะ แล้วก็กุญแจก็จะเป็นแบบ jackknife key แบบนี้นะครับ มีรีโมทกันขโมยนะฮะ แล้วก็ในส่วนของพวงมาลัยเป็นแบบ multifunction นะครับ สามารถควบคุมเครื่องเสียงนะครับ ขออนุญาตสตาร์ทนะครับ อ่า นะฮะ แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะใช้สำหรับควบคุมเครื่องเสียงนะฮะ ส่วนฝั่งด้านขวาก็จะเป็นจอควบคุมจอแสดงผลข้อมูลรวมนะฮะ พวงมาลัยปรับสูงต่ำใกล้ๆได้ครับ อ่า ปรับตามเขาเรียกว่าตามสรีระของลูกค้า แล้วก็พวงมาลัยแบบใหม่เนี่ยก็คือสามารถควบคุมให้สัมพันธ์กับความเร็วของเครื่องยนต์ได้นะครับ ขับเร็วก็พวงพวงมาลัยจะหน่วงขับช้าก็ควบคุมง่ายนั่นเองนะครับ เพื่อความปลอดภัย มากไปกว่านั้นสังเกตตรงนี้นะครับ จะเป็นในส่วนของปุ่มสวิตช์ควบคุมขับไล่ไอเสียในกรณีที่มีเขม่าวควันเกินกำหนดนะครับ เราก็เพียงแค่จอดรถแล้วก็เข้าเกียร์ N กดสวิตช์ตัวนี้นะครับขับไล่ไอเสียทำให้เครื่องยนต์สะอาดหมดจดมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้แล้วก็จะมี กล่อง cool box นะครับ ตรงนี้ cool box แช่ความเย็น แล้วก็ จะเป็นในส่วนของกรองฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ดีกับสุขภาพ เดี๋ยวเซลล์พจน์ขออนุญาตสรุปแคมเปญกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ห้ามพลาดนะครับแคมเปญเดียวกับมอเตอร์โชว์นะครับ ส่งท้ายปลายปีสำหรับลูกค้าท่านใดมองหารถสี่ประตู กลับบ้านเยี่ยมญาติช่วงปีใหม่หรือเดินทางท่องเที่ยวนะครับ สองจุดสี่ Mid และก็ สองจุดสี่ High ลูกค้าดาวน์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปนะครับ รับไปเลยดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ผ่อนตั้งแต่ สี่ ปี ห้า ปี หก ปีนะครับ ซื้อผ่อนเหมือนซื้อสด ถ้าจะผ่อน เจ็ด ปีก็ได้ไปเลยก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ดอกดอกเบี้ยอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดเจ็ดเก้า หรือ ศูนย์จุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์นะครับ ถ้าอยากให้เป็นศูนย์เราก็สามารถบวกอุปกรณ์เข้าไปในราคา ราคารถได้นะครับ สนใจข้อมูลนะครับรุ่นอื่น ๆ หรือว่าข้อมูลเพิ่มเติมก็ทักถามเซลล์พจน์มาได้เลยนะครับ ที่เบอร์ติดต่อ ศูนย์ หก สาม ห้า สี่ เก้า เก้า แปด สอง เก้า ถ้าติดต่อไม่ทันหรือเซลล์พจน์ตอบช้าก็ติดต่อผ่านเซลล์ต้องก็ได้ครับที่เบอร์ติดต่อ ศูนย์ เก้า หก ห้า สาม ห้า ห้า สาม ห้า แปด นะครับ ก่อนจากกันไปนะครับ รบกวนฝากกดติดตามช่องนะครับ YouTube โตโยต้าป้ายแดงโปรแรง ทั่วไทย by เซลล์พจน์นะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เซลล์พจน์ทำคลิปดีๆออกมานะครับ แล้วก็อัปเดตแคมเปญเรื่อยๆนะครับ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ